กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้สาวแหล่บ่ได้พาพี่น้องไปเข้าป่าหาเห็ดนะจ้ะแต่ว่าสาวแหล่สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอบเห็ดแห้ง ไว้กิน อ่าหน้าหิมะเนาะหรือว่าส่งขายเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิอบแบบใดสาวแหล่มีวิธีอบแบบใหม่จ้ะพี่น้องคือว่า บ่ต้องใส่แดดบ่ต้องใส่เครื่องอบ และประหยัดค่าไฟด้วย เห็ดมันปูดำเนาะอบในอ่ารูปแบบของสาวแหล่เนาะ เพราะว่าสาวแหล่ได้ดัดแปลงเองเนาะจ้ะพี่น้องคือว่า คันเฮาเอาเข้าเครื่องเตาอบแล้วเฮาขายได้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบโคนหรือว่าร้อยโคนจังซี้ มันก็สิเปลืองไฟเนาะพี่น้อง แต่ สาวแหล่ก็เลยได้ทดลอง ทดลองอบแบบใหม่จ้ะพี่น้องแห้งคือกันจ้ะโดยที่เฮาบ่ได้ใช้เตาอบเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีเลยจ้ะว่าสาวแหล่เฮ็ดจังไดเนาะ ก่อนที่เฮาสิมาเริ่มวิธีการอบแบบว่าบ่ต้องใช้ เข้าเครื่องเตาอบนั่นสาวแหล่สิมาอธิบายให้พี่น้องฟังก่อนนะจ๊ะคือว่า พื้นนี่เนาะ คัน เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะแล้วก็พอเวลาหน้าหนาวน่ะมันสิมีพื้นปรับอุณหภูมิให้มันอุ่นเนาะ มันสิบ่ร้อนแล้วก็สิบ่เอ่อ เย็นแต่ว่ามันก็สิอุ่นนิดนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่า เกือบจะทุกหลังจ้ะคัน หน้าหนาวจังซี่เพิ่นสิมีเครื่องเอ่อปรับอุณหภูมิ พื้นบ้านเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระดาษ เขาเอิ้นกระดาษหยังบุแต่สาวแหล่เอิ้นว่ากระดาษซับมันกระดาษรองพิซซ่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิงงว่าเอ้าสาวแหล่ มันสิแห้งให้เจ้าบ่ แห้งอยู่จ้ะพี่น้องสาวแหล่ได้ทดลองมึงแล้วเพราะว่า เฮาก็บ่อยากใส่ เครื่องอบหรือว่าเข้าเตาอบเนาะเพราะว่ามันเปลืองไฟ พอเฮาปูเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาลงมือ เทเห็ดเลยจ้ะ เห็ดนี่บ่ได้อบเป็นดอกเด้พี่น้องเพราะว่าคันเป็นดอกแล้วมันสิแห้งช้าเนาะ และที่สำคัญนะจ๊ะคือว่าเฮาทำความสะอาดโดยที่การตัดขาแล้วจั่งซี้ เฮาบ่ต้องไปล้าง เพราะว่าคันเฮาล้างแล้วเฮามาอบ ลักษณะของเห็ดสีของเห็ดมันสิเป็นอีกแบบนึงเนาะ เฮาก็สีก อันนี้คันสำหรับคนที่ ประหยัดค่าไฟแล้วก็ มีเวลานั่งเฮ็ดจังซี้ หรือว่าเราสามารถสีกไว้สีกเห็ดไว้แล้วก็นั่งเบิ่งหนังไปนำก็ได้พี่น้อง เพราะว่าคันเราเอาเข้าเครื่องเตาอบมันก็แห้งให้เราอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็ใช้เวลา ข้ามคืนคือกันเพราะว่าเราบ่ได้ใช้ไฟแรงแล้วก็ เอ่อต้องเปิด ลมนำเนาะให้มันเป่าเห็ด แต่ที่สำคัญน่ะก็คือว่า ช่วงนี้ค่าไฟ อยู่ต่างแดนอยู่นอร์เวย์นะมันแพงพี่น้อง สิ่งใดที่เฮาสิประหยัดได้เฮาก็ประหยัดเนาะ สาวแหล่ก็เลย ว่าในเมื่อ ค่าไฟมันแพงแล้วก็เฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิให้ประหยัดค่าไฟได้หลายที่สุด เฮาก็เลยใช้พื้นที่ ของพื้นบ้านนี่แหละจ้ะ <laughs> ที่มันอุ่นนี่เนาะ ก็ได้มาทดลองเฮ็ด มันก็ได้ผลอยู่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ต่างแดนอยากประหยัดค่าไฟหรือว่าอยากลองเฮ็ดก็ยังสาวแหล่จั่งซี้เฮ็ดได้จ้ะ ลองเบิ่ง <laughs> แต่เห็ดอย่าล้างเด้อพี่น้องตัดขา ตัดขาปัดขี้ดินออก อย่าไปล้าง อ่าพอเฮาสีกเห็ดเสร็จเนาะพี่น้องเฮาก็ให้กระจายเห็ดแบบนี้ แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้เลยจ้ะ ปล่อยถิ่มไว้หนึ่งมื้อหนึ่งคืนเนาะ แล้วเฮามาเบิ่งกันว่าอ่าคันปล่อยถิ่มไว้คืนหนึ่งน่ะ เห็ดสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องมันสิแห้งดีบ่ พอปล่อยถิ่มไว้คืนหนึ่งพี่น้อง เห็ดก็สิออกมาเป็นแบบนี้ แห้ง แห้งดีนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าคันผู้ใดอยากให้มันแห้ง หลาย เฮาก็ปล่อยถิ่มไว้จัก สองมื้อสองคืนก็ได้เนาะพี่น้องแล้วแต่เฮาเนาะ แล้ว เนี่ยเห็ดที่เฮาบ่ได้ล้างสีมันก็สิออกมาแบบนี้มันก็สิบ่ดำเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดที่เฮาล้าง สีมันก็สิออกมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่ทดลอง ทดลองเฮ็ดสองวิธีเนาะนั่นก็คือว่า ล้างกับบ่ล้างเนาะอันนี้คือเห็ดที่ล้าง มันจะดำสีสิบ่งาม ช่วงนี้สาวแหล่สิเก็บไว้กินเองจ้ะพี่น้องเพราะว่าสีมันบ่งามเฮาก็บ่อยากขายให้เพิ่นเนาะ แต่พวกนี้สีมันสิออกขาวๆอยู่ เฮาก็สิ ขายให้เพิ่น แล้วคันมันแห้ง พอดีแล้วเฮาก็ เอ่อเอาใส่ ขวดโหลได้จ้ะบ่เป็นขวดโหลพี่น้องสาวแหล่ว่าผิดขวดแก้วแม่จ้ะ กระปุกแก้ว เฮาเก็บใส่ไว้ในนั้นแต่คันเฮาใส่ถุง เห็ดมันก็สิกลับเป็นความชื้นมันก็สิ เปียกแล้วก็สิชื้นคือเก่า ทางที่ดีคือว่าใส่กระดาษนี่ห่อก็ได้พี่น้องหรือว่าสิเอากระดาษนี่ ปูในตะกร้าแล้วก็เฮาก็เอาเห็ดวาง คันเฮาสิเอามากินอีกเทื่อนึงนั่นก็คือว่าเอาเห็ดซุมนี้ แช่น้ำเนาะคันแช่น้ำมันก็สิคืนตัวพี่น้องสภาพเห็ดก็สิเป็นคล้ายๆออกเห็ดสดแล้วเฮาก็เอามาแกงเอามาลวกจิ้มแจ่วก็ได้ประหยัดค่าไฟได้หลายพี่น้องเพราะว่า จังใดจังใดหน้าหนาวนะเฮือนทุกหลังที่อยู่ยุโรปเนาะ เพิ่นก็ต้องมีเครื่องอ่าปรับอุณหภูมิพื้นอยู่แล้วเฮาก็เลยใส่หม้องนี้ให้มันเป็นประโยชน์ เฮาก็มาใส่หม้องนี้ให้มันเป็นประโยชน์ ในการตากเห็ดคันผู้ใดอยากลองเฮ็ดคือจังสาวแหล่ก็ ลองเฮ็ดได้เด้อจ้าพี่น้อง หนึ่งประหยัดสองแห้งเหมือนกัน สาม สามหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย